ทำไมถึงเลือกที่จะไม่ย้อมผมครับ
ย้อมเนี่ยเราต้องย้อมไปเรื่อยๆแล้วมันยิ่งขาวขึ้นอีกผมเห็นแล้วเห็นหลายคนแต่ยังไงผมก็จะไม่ย้อมแน่นอน
อืม
ผมชื่อสันติเนตรสูตรนะครับทำอยู่โรงพยาบาลตำรวจเป็นช่างกายอุปกรณ์อายุ 56 ปีครับ
เออฉันชื่อกุหลาบเนตรสูตรค่ะไม่ได้ทำงานนะคะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะอายุ51ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไม่ย้อมผมครับ
ย้อมเนี่ยเราต้องย้อมไปเรื่อยๆแล้วมันยิ่งขาวขึ้นอีกผมเห็นแล้วเห็นหลายคนแต่ยังไงผมก็จะไม่ย้อมแน่นอนก็ปล่อยมันงอกไป
อืม
โดยธรรมชาติ
แต่พอมาเห็นอันนี้เนาะก็เลยใช้
ก็ลองใช้ดูก็โอเคไปได้
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นแก้ปัญหาโดยการย้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเขาจะย้อม
ว่า
ใช่ครับ
โกกอะไรเงี้ย
ไม่ชอบย้อมเพราะว่ากลัวสารเคมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับผมแล้วถ้าไม่เจอตัวเนี้ยครับที่มันช่วยเกี่ยวกับปัญหาเส้นผมเนี่ยฮะเรารู้สึกยังไงบ้างครับว่าแบบเอ้ยต้องผมหงอกไปตลอดชีวิตหรือเปล่าหรือไหมครับ
อ๋อ
ผมก็คิดว่า
เราก็จะ
มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็แต่ยังไงผมก็จะไม่ย้อมแน่นอนก็ปล่อยตาม
ดู อืม ก็จะหาอะไรใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยจะดูทดลองไปเรื่อยๆว่าไหนดีอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ดูมาหลายตัวใช่ไหมครับ
มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ
แต่เราคิดว่ามันยุ่งยากไงมันต้องสระต้องใช้หลายอย่างต้องสระแล้วก็ต้องใส่มาเจออันเนี้ยก็ชอบเลยเพราะว่ามันใช้แบบขั้นตอนเดียวเสร็จเลยอะไรเงี้ยมันดีตรงเนี้ยค่ะ
ด้วยนะ อ่า